อึ๊บ
ปลานิลน้อย ไซโลนะ <laughs> ปลาดิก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 อะ ปลานิล
โอ้ปลาแดง
ปลาอ๋อ
โอ้ปลาสวยงาม
น่ะ
ปลาแดงทอกไข่
ตะเพียนทอง
เออเทียนทอง ขายได้ตัวละแสน
อืมตะเพียนทอง ห้วยน้ำพุงก็มีก่อน
เยอะ
มี
อ๋อลงออกจากสระเขาว่า
แถวมอรามนะที่ก็ตกเมื่อวานนะ
นี่ มีมีอยู่ทั่วปลาอันนี้
ที่มอรามนะเมื่อวานเนี่ย ตรงสะพานนะ
นี่ปลานี้มันกินดีเลยนี่
เออตรงสะพานนะกับปลานกเขา
อืม
ที่สะพานนะ ตีตรงหลุมนะ สะพานนะ
อืม
มันไม่มีที่ตี
มือใหม่หัดเล่นเบ็ดเลยดิ
มาแล้วมันไม่มีที่ตี บางทีมาเจอบ้านบนนี่โอ้เป็นแถว
น็อกเนี่ยปลาตัวนี้
บ้านบนเนี่ย
อยู่น้ำตื้นน่ะ
บ้านบนมาน้อยคนมาเลยมันมา
อืม
<laughs> มานี่ตีไม่ได้เลยเรา
บ่น็อกเลย
อืมมันมาเป็นอาทิตย์
เออ นั่นนะเขาตีลงนั่นเลยเห็นไหมริมถนนมันจะโค้งไปไงเห็นไหม
อืม
มันจะลงพักล่างพักนึงเขาตีกัน
ใช่ อืม
เขาตีลงไปนะ
อืม
ที่เราขี่รถลงไปเนี่ย
อืม
ตรงป่าหญ้าเป็นลานนะ
เออ ที่รถล้มเลยใช่ป่ะ
มันจะเป็น เออตรงป่าหญ้าที่เป็นลานอยู่ตรงเนี้ยนะ นะเขาตีลงไปนะ